สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ รายการ มหาส่องพระบ้าน ของพ่อใหญ่มหามีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำพระ ปิดตา ของ หลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์ชลบุรี มา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ เป็นองค์ หลังเรียบนะครับเพื่อนๆมีหลังแบบหลังเรียบแล้วก็หลังยันนะครับ องค์ที่พ่อใหญ่มหานำเสนออยู่นี้เป็นองค์ เป็นองค์หลังเรียบนะครับเป็นพระปิดตาพิมพ์ใหญ่นะครับ จะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กนะครับมีสามพิมพ์ นะครับแต่ละรูปแบบเนื้อหาก็ตามตำราก็บอกไว้ถึงสี่สิบบล็อกพิมพ์เลยทีเดียว หลวงปู่แก้ว ท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ ท่านอยู่ในรัชสมัยร่วมสมัยกับเจ้าพระคุณสมเด็จ พุทธาจารย์โตพรหมรังสีเลยทีเดียวนะครับ องค์ที่พ่อใหญ่มหานำมาให้เพื่อนๆได้รับ ชมนี้เป็นองค์ปิดตา นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ปิดตา หลังเรียบนะครับเนื้อกะลา เพื่อนๆดูนะครับเนื้อกะลานะครับนี่ กะลามะพร้าวเพื่อนๆ ลองนึกภาพนะครับกะลามะพร้าว เป็นเป็นเช่นไรนะครับ กะลามะพร้าวที่ตากแดดตากฝนตากลมนานๆนึกภาพเป็นเช่นไรนะครับเพื่อนๆ พ่อใหญ่มหานี้เคยอยู่วัดมานานนะครับ อยู่วัดเนี่ยเกือบยี่สิบปีนะครับตั้งแต่เป็นสามเณรแล้วก็เป็นพระภิกษุนะครับ เป็นเณรนี้ ห้าปีนะครับ เป็นเณรนี้ห้าปีแล้วก็ เป็นพระนี้อีก สิบสี่ปี เกือบยี่สิบปีนะครับที่ อยู่ใน ผ้าเหลืองนะครับ ตอนเป็นเณรเนี่ย ถูกุฏิเนี่ยใช้กะลามะพร้าวนะครับ กะลามะพร้าวในวิ่งถูไปถูมานะครับ ถูไปถูมา จน รู้ว่ากะลามะพร้าวในเมื่อถูกแผ่นไม้ นานๆเข้าเนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับ เนี่ยกะลามะพร้าวพ่อใหญ่มหาเนี่ยนึกภาพออกเลยนะครับ ส่วน มือนะครับยกมาปิดปิดหน้าไว้นะครับปิดทวารทั้งเก้า นะครับหลวงปู่ท่านสอนพวกเราว่า บางครั้งบางคราวเราก็ต้องปิดตาปิดตาทั้งสองข้าง ไม่จำเป็นต้องมองต้องดูต้องเห็นก็ไม่ต้องมองต้องดูต้องเห็นมันบ้างปิดมันบ้าง ตาเนี่ยมันทำให้เกิดกิเลสตาเนี่ยมันทำให้เกิดความระโมบโลภมากปิดมันไว้ แล้วก็ปิดจมูก จมูกนี้ดมกลิ่น ดมกลิ่นหอมก็ถูกใจเหม็นก็ไม่ถูกใจ ถ้าถูกใจก็นำมาซึ่งการแข่งแย่งชิงดีกัน ท่านบอกว่าลาภเป็นสิ่งลวง โลกยศเป็นสิ่งลวงตาท่านบอกแค่นั้นนะครับ ปิดมันบ้างจมูกไม่ต้องดมกลิ่นมันให้มันอยู่แบบของมันธรรมชาติ ปิดปาก ปิดปากซะ ปากนี้ก็ ไม่ต้องพูดทุกคำในสิ่งที่คิด ไม่ต้องคิดทุกครั้งในสิ่งที่เราพูด ปิดปากไว้บ้าง ไม่ต้อง เปิดปากตลอดเวลามันจะนำมาซึ่งความทะเลาะวิวาท ปิดตาสองแล้วจมูกสองแล้วปากเป็นห้าแล้วนะครับ หกเกตก็คือปิดหูหูทั้งสอง หูทั้งสองนี่ก็ไม่ต้องไปฟังมัน ฟังในสิ่งที่ควรฟัง สิ่งที่ไม่ควรฟังก็ไม่ต้องฟังมันเห็นไหมครับ หลวงปู่แก้วท่านบอกพวกเรานะครับพระปิดตาเนี่ย แล้วก็เกตแล้วนะครับทวารหนักทวารเบาก็แปดเก้าเรียกว่าปิดทวารทั้งเก้า หลวงปู่ท่านสอนพวกเรานะครับ ว่ากันว่าเป็นเช่นนั้น ส่วนพวกมวลสารเนี่ยท่านก็นำมาจาก เครือกาหลง เครือไก่กุ๊กหรือเครือกุ๊กไก่นะครับนี่เครือไก่กุ๊กนี้สำคัญเลยนะครับเครือเนี้ยเครือไม้เครือกาหลงเครือสาวหลงอย่างเงี้ย ว่ากันว่า เครือกาหลงนี่ถ้าใครเข้าป่าไปเหยียบไปฟันเครือกาหลงนี่หลงบ้านหลงทิศเลยนะครับแล้วก็เครือสาวหลงนี่สำคัญนะครับ ในป่าในเขาใน ป่าที่ เป็นป่าดงทึบเนี่ยเขาจะมีเครือสาวหลงนะครับ ใครได้เครือนี้มานี่ก็โอ้โหใส่กระเป๋าไปเนี่ย จีบสาว บ้านไหนพูดคุยกับใครนี่รักหลงกัน ตึมเลยนะครับว่ากันว่าอย่างนั้น หรือแม้กระทั่งเครือไก่กุ๊กหรือเครือกุ๊กไก่ที่หลวงปู่ท่านเอามาเนี่ยไก่ตัวผู้ยืนตีปีกขันไก่ตัวเมียวิ่งมาเป็นฝูงเลยทีเดียวเชียวละ ขนาดนั้นนะครับ อันนี้ไม่ได้พูดเกินจริงนะครับ พวก เครือต้นลักต้นยมต้นขนอ ต้นขนุน ไม้มงคลทั้งหลายว่านร้อยแปดเนี่ย หลวงปู่ท่านเอามา เอามาแล้วบวกกับเวทมนต์คาถาบารมีหลวงปู่มีก็แผ่เมตตาเข้าไปนะครับ ว่ากันว่าชาวบ้านที่มาช่วยหลวงปู่กดพิมพ์เนี่ยขากลับไม่ได้ล้างมือนะครับ ลืมล้างมือเดินกลับไปบ้านนี่หลงซอยเข้าบ้านตัวเองไม่ถูกเลยทีเดียวเชียว ขนาดนั้นแหละครับ เมื่อได้มาแล้วนี่สมัยนู้นให้ข้าหลวง ให้ ผู้ว่าหรือว่าให้พ่อเมือง ให้คหบดีที่ไปเยี่ยมท่านเนี่ย ใส่กระเป๋าขึ้นบ้านใครนี่เผลอทำหล่นใส่ตุ่มนี่ต้องตักน้ำทิ้งออกทั้งตุ่มเลย ขืนเอาอยู่นี่กินกันเข้าไปนี่ลักหลงกันทั้งบ้านเลย ว่ากันว่าขนาดนั้นแหละครับ แล้วก็มีประเภทคุกลักด้วยนะครับ แกะออกจากบล็อกพิมพ์นี่หลวงพ่อท่านปลุกเสกปั๊บนี่ใส่กระเป๋าเสื้อไปนี่มวลสารกระเด็นกระดอนไปถูกคนอื่นนี่ต้องเดินตามเลยแหละ เดินตามเป็นพวงเลย มันเป็นเรื่องอย่างนั้นจริงๆนะครับนี่ก็คำบอกเราว่า พระปิดตาของหลวงปู่นี่เมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์ นะครับหลายคนนี่มีนะครับมี พ่อค้าคหบดีเนี่ยมีกันหลายคนนะครับองค์ละไม่ใช่น้อยๆเลยทีเดียว สี่สิบล้านห้าสิบล้าน ร้อยล้านสามร้อยล้านก็ยังมีนะครับทำไมอะไรจะขนาดนั้นนะครับ ก็ฟังแต่คนอื่นเล่านะครับเพราะอย่ามาหาก็ไม่เห็นกับตาหรอกครับฟังแต่คนอื่นเล่า ก็ไม่เคยเห็นกับตาว่ามันจริงเท็จประการใด แต่ก็อยากจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังว่าพระปิดตาของหลวงปู่แก้วเนี่ย วัดเครือวัลย์เนี่ยเป็นพระที่ มหัศจรรย์นะครับเป็นหนึ่งในพระปิดตาเบญจภาคี หนึ่งในห้าเสือแห่งชลบุรีเลยทีเดียว ห้าเสือแห่งพระเกจิอาจารย์แถว ภาคตะวันออกนะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่ พ่อใหญ่มหาไม่ได้แกะออกมาจากกรอบนะครับนี่เหน็บกระเป๋าเสื้อไปทำงาน ลืมไม่ได้นะครับลืมต้องกลับมาเอา เหน็บใส่กระเป๋าเสื้อไปทำงานนะครับ ซับในข้างในสูตรติดไว้นะครับ เพราะว่าเป็นพระที่ หลวงปู่ที่เราชอบเราศรัทธานะครับองค์นี้เพื่อนๆดูนะครับนี่ อันนี้หลัง เรียบนะครับเพื่อนๆดูหลังเรียบเห็นไหมครับเนี่ย ดูด้านหลังสิครับคลาสสิกไหมครับเห็นเม็ดมวลสาร ผุดขึ้นมาให้เห็นเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย หนึกนุ่มมันวาว นะครับสีกะลาก็เป็นเช่นนี้แหละครับเพื่อนๆสีกะลานะครับ เพื่อนๆท่านใด มีก็ลองเอามา เอามาส่องดูนะครับ องค์เนี้ย เอาแม่เหล็กแรงสูงมาดูติดนะครับเพื่อนๆเป็นพวกเหล็กไหลพวกแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ ที่หลวงปู่เอามาเอามาเป็นส่วนผสมนะครับ พระเกจิอาจารย์ในยุคนั้นเขามักจะเอาพวกแร่ธาตุกายสิทธิ์มาเป็นส่วนผสมด้วยนะครับเพื่อนๆองค์นี้พ่อใหญ่มาเอาใส่กรอบแล้วก็ไม่อยากจะแกะนะครับแกะไปแกะมาแล้วหล่นตกมือนี่ก็ งานเข้าเลยนะครับ พ่อใหญ่มหาก็ก่อนที่จะเอาเข้ากรอบนานแล้วนะครับส่องดูแล้วก็เอาแม่เหล็ก แรงสูงมาดูดเนี่ยดูดติดนะครับเพื่อนๆเนี่ยแปลกนะครับ ไม่เชื่อก็ลองดูนะครับใครมีใครมีหลวงปู่แก้วเนี่ยพระปิดตาของหลวงปู่แก้วเนี่ย พ่อใหญ่มหาเนี่ย confirm เลยนะครับเป็นพระแท้นี่นะถ้าเป็นพระแท้นะแม่เหล็กดูดติดล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าหากแม่เหล็กดูดไม่ติดเนี่ยก็ก็ต้องมาดูต้องมาศึกษาต้องมาค้นคว้าต้องมาเปิดตำราใหม่นะครับว่า เพราะว่าลูกศิษย์สายตรงของหลวงปู่มาก็หลายวัดนะครับ หลายวัดหลายคนก็ เรียกว่าสายตรงของหลวงปู่ก็มีเยอะนะครับก็ลอง ศึกษาค้นคว้าถามท่านดูอีกอย่างท่านอาจจะมีคำตอบที่ ที่ชัดเจนก็ได้แต่ว่า โดยพื้นฐานเนี่ยตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ย ดูติดนะครับ อยู่ที่ว่า <laughs> อยู่ที่ว่าเศรษฐีคหบดีเพื่อนๆกล้าไหมครับกล้าลอง ลองคนเดียวก็ได้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องลองให้เขาเห็นก็ได้ถ้าเพื่อนๆมั่นใจว่าเป็นของหลวงปู่แก้วเนี่ย เอามาเลยนะครับเอาเอาแม่เหล็กนี้มาดูดเลยถ้าดูดติดแล้วก็โอ้โห ขนลุกขนพองเลยทีเดียว นะครับรีบอาราธนาท่านไปห่มทองแล้วขึ้นคอเลยนะครับมีหลวงปู่แก้วนี่ ครอบคลุมทั้งจักรวาลเลยนะครับในด้านเมตตามหานิยม ถ้าอายุน้อยแขวนไปหาใครก็ทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยได้อุปถัมภ์ค้ำชูเมตตา ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ย แขวนหรือว่ามีหลวงปู่แก้วก็ทำให้ผู้คนลูกน้องผู้อายุต่ำกว่าเกรงขามให้เกียรติแล้วก็เคารพนับถือจะเจรจาปราศัยกับใครก็มักจะประสบผลเสมอเห็นไหมครับ นะครับแต่ถ้าดูแล้วแม่เหล็กดูดไม่ติดก็อย่าไปต้องจิตตกนะครับถ้าแม่ถ้าแม่เหล็กดูดไม่ติดนี่ก็ต้อง ก็ต้องมาศึกษาต้องมาค้นคว้าต้องใจก็ต้องล่มๆใจต้องเย็นๆตั้งสติแล้วก็ค่อยมาเปิดตำราใหม่ว่า มวลสารท่านมาอะไรยังไงนะครับ ดูความเก่าอายุก็ร้อยห้าสิบปีโดยประมาณนะครับเพราะว่าท่านท่านเป็นพระเกจิร่วมสมัยกับเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับอายุก็ราวๆนี่นะครับร้อยห้าสิบปีขึ้นนะครับพระพระท่านนะ ดังนั้นพระร้อยห้าสิบปีเนี่ยมันมันมันก็ต้องมีความเก่านะเหมือนสมเด็จพระระฆังนะครับ มันก็ต้องมีความเก่าหักบ้างบิ่นบ้างรอยผุรอยพุนอะไรก็ต้องมีให้เห็นนะครับ อันนี้หลังหลังเรียบนะครับ หลังแบบเนี่ยหลังแบบเนี่ยนั่นแหละครับหลังแบบเขานิยมกันนะครับหลังเรียบนี่ก็ ก็นิยมนะครับ พ่อใหญ่มหามีพ่อใหญ่มหาก็นิยมสิครับนี่หลัง หลังเรียบเนี่ยครับ หลังเรียบพ่อใหญ่มหาก็มีหลังแบบพ่อใหญ่มหาก็มีนะครับ พ่อใหญ่มหามีหลวงปู่แก้วนี่สามองค์เลยทีเดียวเชียวแหละครับ ไม่ธรรมดานะครับมีหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์ชลบุรีพ่อใหญ่มหามีสามองค์นะครับ สามองค์ นะครับแล้วก็เป็นพระที่ปลอมแปลง เก๊เก่าเก๊ใหม่เก๊เลียนแบบเก๊ฝีมือนี่มากเท่ากับพระสมเด็จเลยนะครับเพื่อนๆไม่ธรรมดานะครับ เป็นพระที่เขานิยมปลอมกันเยอะที่สุดนะครับ นะครับ ดังนั้นเพื่อนๆก็ลองดูนะครับลองเอาแม่เหล็กมาดูดดู นะครับแน่นอนนะครับแน่นอนติดแน่นอน นี่คือ หลวงปู่แก้วนะครับเพื่อนๆดูแล้วเป็นไงครับนี่ วันนี้วันวันพระด้วยนะครับวันนี้วันพระ วันพระ พระยมหาก็ สวดมนต์ เช้าเย็นจบแล้วสมาธิภาวนาก็เรียบร้อยแล้ว อธิษฐานจิต อยู่เสมอ ให้สิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเรา โชคลาภวาสนา อายุมั่นขวัญยืนนะครับเพื่อนๆดูสิครับเนี่ยเป็นไงครับ สวยและคลาสสิกดูเนื้อนะครับเนี่ย งามนะครับงามหาที่ติไม่ได้นะครับเพื่อนๆนี่องค์นี้ ปิดทวารทั้งเก้านะครับส่วน ส่วนหัวนี่ก็ก็ไม่แตกต่างกันนะครับหลังแบบหลังเรียบหรือหลังยันเนี่ยก็ก็ไม่แตกต่างกันนะครับลักษณะศีรษะท่านก็เหมือนเหมือนคนฟังสะเบ้านะครับเพื่อนๆเอาง่ายๆ คนฟังสะเบ้าเป็นเช่นไรก็เช่นนั้นแหละครับเนี่ย หลังแบบหลังเรียบหลังยันก็เหมือนกันนะครับลักษณะคล้ายกัน นะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับนี่ ดูแล้วถ้ามีก็เอามาโชว์กันบ้างนะครับเพื่อนๆเอามาแบ่งปัน เอามาโชว์เอามาพูดคุยกันนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับนี่ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ